อ่ามาเด้อพี่น้องเด้อซุ่มอีกแล้วพี่น้องเอ้ยได้อันซั่วข้าวปุ้นมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าพี่น้องบ่มีของกินมื้อนี้
เอ้า
ได้อันแคบหมูแหน่พี่น้องนี่
ลมกับสิพัด
คุยกับอันนี้ล่ะซั่วข้าวปุ้นพี่น้องของหวานแหน่มื้อนี้พี่น้องของหวานก็หวานมันมันแก้วมันอันนี้นะพี่น้องใช่อันน่ะไข่ผักกะผักชีพี่น้องผักชีผักบงพี่น้องเอ้ยมาเด้อพี่น้องเด้อเมื่อสุขูสุคนในประเทศทั้งต่างประเทศเด้อพี่น้องสบายดีพี่น้องพ่อๆกับซ่องบ่น้อยเขยหล่าคือเก่าเช่นเคยพี่น้องก็มาชมขอให้พี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้อง
เนยเขาเคยเด้อ อ้าว
มาผ่ามาหม่องนี่
อ่ะพาเด็กๆกินนะนะตำซั่วก่อนพี่น้อง
บอกคุณมันบอก
บังลมไว้สักก่อน
โอ้ขี้พุ่นเข้าน้ำมันบ่ได้พี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องมาเด้อกินข้าวเที่ยง
ลมก็พอลม
อืมก็เยอะมา
เอาเอากินกินดูเด็กๆกิน
ชุ่มหลายคนมานี่
ระวังแต่กล้องสิล่มนะ
มาเด้อป้ามาเด้อ ลมทางกล้องใช่ไหมเนาะ
มื้อนี้พัดลมพี่น้องเอ้ย
เออมันนี่เป็นลม
อ่าสบายดี มาเด้อมาเด้อ
ตำชูยายกินนะยายก็มาเล่น
อ่ะ
มาแก็บมองกับบักใหญ่โอ้ย
ยายทางนั้นก็มาเด้อ
มาใหญ่มามาเตอะเออมามา
ว่าสิบ่กินเออไล่เทื่อกันเนาะ
อย่ามาป้าเอาบ่อย่ามาป้าอย่ามาอย่าให้ป้าเขา
มามามา
มันจังแสบกินหลายคนมาไม่ใหญ่นะ
โอ้ยโอ้ยเหยียบเงี้ยวเลย
มันนี่ซีแซ่บนะพี่น้องหลายคนซุ่มกัน
สบายดีพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง
ว่าเธอโทรศัพท์
มายายมา
มาสวกับปุ่นน้ำกัน
มาไม่ใหญ่มา
ใช้ได้ไหม
มาไอ้เตอะมาชม
เออ
เอาก็ไม่ได้เอามา
ไม่ใช่อยากว่าตัดผม
เออ
เอาผมถ่าย
ตัดผม อ่ะ
เอาเอา
โอ้
โอ้ได้หมักท่านมาฝากบ่นะ
ยเต้
เจ้าน้อยอันนั้น
เราเห็นแม่
เต้หมดละ
ถือเงินกล้องนั่นนะ
จับแม่กล้อง
มันทำงานอยู่นะ
เออ
ยกไปน้ำในเฮือนหอกเมื่อจะหอก
เออ
เมื่อ
เอาไปน้ำใช่ไหม
น้ำมองหน้า
ออกเมื่อหน้า
น้ำมองหน้าเตอ
อยู่นะ
เออห้องในเฮือนนะเอาห้องเปิดขึ้นมาพี่พอดีเฮ้ยก็สั่น
เออ
ลุงเตงบ่อยู่บ่
กันที
โอ้ย
บ่มีใครอยู่ใน
ลุงเตงอ
เอา
เฮือนนะ
ยู่หน้าพุ
มันอยู่หน้าพ้นไป
เอาบอกเพชรก็ขึ้นมา
เออ
ยัง
ท่านลงบ่
มา
โอ้
แล้วก็
แล้วบ่
ยบ่มีใครอยู่คันสิว่าแล้วเพิ่นเราเอาน้ำ
ตะคอยตะคอยชิมา
เออ
เมื่อนะ
แล้วจะเห็นกังกะกังกะมาแต่เฮือน
เนี่ยบ่เห็นบ่ตะเตงอยู่นะนะ
เห็นอันเห็นกับเพิ่นมาแต่เฮือนผู้ใด
เออ
อีร้อยยามมาหาพ่อให้แม่ยายนั่ง
เฮือน เขาอัน
เออมาแต่เฮือน
ทางนั้น
ตาแมวเพิ่น
ลุงภูบ่จ๊ะอืม
อืม
มาไม่ได้
อืม
เออมาแต่หันแล้ว
ฟังนี้
เออ
ไปยังไปจอดรถเพิ่นจอดที่รถ
ขอจะกินข้าวตั้งหนึ่ง
มาร้อนยายเขามา
เจะเมื่อหน้าพู
เมื่อหน้าพุ่น
ฟ้าแล้วเมื่อหาอยู่หน้าพุ่น
มาบ้านนี่มาบ้านก็ไปหน้าอีก
เออมาหาอยู่หน้าเหรอก็มา
โอ้ย
เลาะหา
บ่เจอกระโทรศัพท์หาก็บ่โทรเลยมันไปหน้าพุ่นจะได้โทรโอ้ยเฮาว่าจะเป็นชาติอืม
อืม มามาแม่ยายมากิน
คอยนะกะฮุบเขามาอยู่พี่เลย
บ่เจอสิกินบ่กินนี่ตำชมตำแซวนี่
มาเด้อเจ้ามาเด้อ ตำชั่วมาเด้อ
อืม
มาตามขับปุ่นมาไม่ใหญ่กะ
ไม่ค่อยไม่ไง
หึเจ้ากินแล้ว
โอ้ยมันบ่อยากแล้วมื้อนี้ยันเจ็บท้อง
นี่น้ำหวานนี่บ่อยากมากินน้ำหวานนี่
ยันกระเพาะข้อยน่ะข้อยบ่กิน
เออนี่น้ำหวานนี่มาชนหวาน
อ่ะ กินกินโลดกินโลด
บ่อยากไปนั่งถ่ายอยู่แค่คุณยาย
เฮ้ย เมื่อยก็ฮ้อนหอบอยู่
นั่งนี่แล้วนั่งรถนั่งไก่
เอาเราอยากถ่ายคลิปเผยอยู่ใกล้อัน
นั่ง
นั่ง
เสียงเสียงโทรศัพท์อยู่ใกล้
แล้วนี่แหละมันเย็น เมื่อย
สิเป็นหยังว้าวรถแล้ว
โทรศัพท์ ว่าผลข่าวโทรศัพท์อยู่
โอ้ยเขาก็เขา
ผู้ใด
โอ้ยเขาเจ้าถ่ายเราถ่ายคลิปสะดอกว่าเจ้า
แล้ว มันจังม่วนเลย
เออๆ
นั่นเจ้าอยู่ในใกล้โทรศัพท์
ๆ ๆ ๆ
อ่าก็
นั่น
แม่น
ว่า
มาไอ้เติมมา
แล้วเจ้า
กินตำซั่ว
เมื่อเอาน้ำให้
มา
ลากเลย
เออเมื่อน่ะให้แม่ใหญ่ไปอู้คนจบ
อืม
เอามาสองตุกเลยนะลูก
<laughs> มันดีแล้วเนาะ <laughs> แล้วก็
อืม
หลานก็รู้จักคือหยังเนี่ยมันใหญ่มาเมื่อยๆ
เออแม่ใหญ่มาละเมื่อยแล้วปะ
อืมใครเลย ใครเป็ด
อ้าว
ไปเป็ด
เอ
โอ๊ยมาผู้ใดเด้
๋
มาเฮานี่
เอามาน่ะมาข้าวอันมาข้าวหัวเนาะ
เฮามันเร็วกับกินข้าว
อืมเออ
มันครบแบบ
มันหยาดปะจ๊ะ <laughs> มันหยาดอันเก่าเพิ่นปะจ๊ะเออ
อืม มันเคยหยาแล้วเพิ่นให้
อืม
ต้องเขียนแล้วกันมัน
อืม
เออมันให้
งัวผู้ใดก็อันนี้สองตัว
งัวเฮานะ
ว่าเพิ่นนี่แหละ
มันขาด มันขาดแบ่
เนาะ
ยันไปล้ำเขาบอกให้ไหนอย่างวะ
มัน มันสร้างคดีได้เนาะค่ะใช่ไหม
ไปชมรอยคนหลายบ่เขา
บ่แม่นบ่บ่แม่นบ่แม่นตัวเอง
เก่งมัน
กระแบคอยนี่ฮะ
แบ่เขา
เออ
มันมีมาตัวเคยเคยคบตัวก่อนเห็นบ่ตัวมันตายสองโตมาวานค่ะ
อืมอืม อ้าว
พยานสุนันคบแล้วมันไปเห็นเด้
โอ้ยมันนำกันมันมีหมูกับหู
อืมมันมีหมู่แล้วมันอันหลัดไปจังเนาะ
มันมีหมู่เนาะแต่ก็ยานมันหุมอืม
มันจะหูใช่แต่ว่า
มีหมู่
อืมอืมอืม
จริงเหรอ
รถผู้ใดก็ไล่ไล่เถอะไล่
อืมอ่อยก็ดูเลยเนาะไปเอาน้ำมาให้แม่ใหญ่ก่อนเรา
ว่าหาไม่ยัง
มันเอามาบ่ได้
อืมมันช่างช่องซุกเอาช่องซุก
บ่ได้แว่บ่ได้เฮือนก็ถามก่อน
ต้อง
เพราะว่าแว่อยู่แว่หั่นแหละ
ต้องมือใช่ป่ะ
ห้องหาไผก็บ่คนก็บ่เห็นผู้ใดก็บ่เห็นเพิ่นว่า
เออ
มา
ก็บางคนนะครับไปเป็นคนกระแป้ง
เฮาบ่เฮาก็หังก็ขึ้นมาพี่นะเฮาก็
บ่เขาว่าบ่ต้องแต่งอยู่เลย
สวนกันบ่เพิ่นน่ะชวนอยู่นะ
คิดปะ
บ้านไม่ยายตุ้งเรื่องลูก
บังคับบังคับก็บ่เห็นอันนั้นเรื่องมัน
บ้านไม่ยายจัง
นี่น้ำนี่เนี่ย
ไปห้อง
โอ้
ลังไปพุ่นลังไปพี่
มันอยู่ก็บ่เห็นไผ
มาอยู่หน้าเต็มอยู่หน้า
บ่ก็เตอกับตอนอยู่บ้านก็บ่โทรสิโทรก็บ่โทรโอ้ได้
นี่นะ
แต่ละลายนะให้น้ำ
คันโทรก็เออก็ให้ขึ้นย่อยมานี่ก็บ่ได้เมื่อนะ
มันก็บ่บ่น้ำมันแล้ว
เออบ่ที่เมื่อเฮาหน้าจังได้โทรอะไร
อันนั้นแล้ว
แต่อยากหัวเนาะ
เออเราอยากไปซื้อ
บ่ได้คิด
คือเราอยากกิน
เออ
เฉพาะอะไรหลายๆเนี่ย
อืม แม่คือจะกวมแต่
คือเราเพิ่นอยากกินอยากให้ใหญ่
อืม
ๆตัวนี้ก็ไปไว้ให้เตอกินแน่ร้อย
ยังยังบ่ทันหมด
นี่ เอาไปให้เตอตัวนี้ตั้งไว้ให้เตอกิน
มันมันมานัดกันเนาะเช้าๆมาได้ก็บ่ได้ฮู้แล้วว่าเพิ่นสิมาหา
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เอ้า
อืม
<laughs> อะไรวะ
มันอยากกินข้าวน้ำเฮานี่
พันเพิ่นแต่น้ำคน
อืม
มันเห็นไอ้นี่มันมาแล้วน่ะมันหูคือหยัง มันกล่อง
<coughs> ย่อปลาขาวแล้วมันแลน้ำกลนบ่
อืม กินลูกกิน แกะเลยไข่อะ
<coughs> โอ้ยบัดนี้
มันพอชมหนูอ่ะ
พ่อหรือปะเนี่ย
พ่อ
พ่อเขาจะไปหายาลาย
ลาย นี่หัวสวิตชีหัว
โอ้ย
ว่าจะลำชีมุมหมักตาล
มันสีแดงๆไหน
บ่เด้อ คือว่าเราบ่ได้มีอันดำบ่
อืมไอ้ปล่อยมั้ง
นะปล่อยเอาปล่อยให้มันไข่ได้นี่เจ้าสิดูบ่เทือนไปเลยนี่
แน่
มาเอาแม่แก้วนี่
อยู่หันบัดเราบ่มีคอกในหัวเราเด้อยู่ในในนาเรา บ่ปล่อยได้เนาะ
ผักบงอยากพัดตายเอาเด้อป่ะ
อืมง่ายแล้วของเจ้าน่ะ
ลืมบอก อยากบอกแล้วก็ลืมเลยค่ะ
ความเขาก็ว่านั่นก็ดัง
อืม
ดังเบี้ย
นี่ไงของคำเนี่ยกับความน่ากับ
หัวหัก
ว่า
ของคำหนูชอบสิ
บ่ทันพอ <coughs> โอ้ยอิหยังคืออายบัดนี้
อ้าวสำหรับคลิปนี้พี่น้องขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องก็มาชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่น้อยเขยหล่านี่เด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้อง
สบายดี